แม่มีเรื่องอยากคุยกับเราสองคนน่ะ
เรื่องอะไรคะแม่
คือช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมาก แม่คงทำงานส่งเสียนัดกับพลอยพร้อมกันไม่ไหว และอีกอย่างนัดก็จะเข้ามหาลัยแล้วด้วยค่าใช้จ่ายก็คงมากขึ้นกว่าเดิม
แม่พูดแบบนี้ หมายความว่าไงคะ
พลอยแม่อยากให้หนู drop เรียนแล้วมาช่วยที่บ้านหาเงินก่อนได้ไหมลูก
แม่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพลอยจะทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียนเอง แม่ส่งน้องไปเถอะ
จะเอาอย่างนั้นเหรอลูก
เอายังไงกับชีวิตดีเนี่ยหรือว่าจะรับพาร์ทไทม์เพิ่มดีไหม
หูพลอยแซนด์วิชน่ากินน่ะแกทำเองเหรอ
อืมลองชิมไหม
หืม อร่อยอ่ะแกทำมาเผื่อฉันบ้างสิ
เออคือฉันทำมากินเองอ่ะเพราะว่าอยากประหยัดตังค์
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพวกฉันจ่ายเงินให้ก็ได้
ใช่ วันที่มีเรียนเช้าอ่ะพวกฉันจะได้มีอะไรกินด้วย
โอเคเดี๋ยวฉันเปิดรับออเดอร์กับคนอื่นด้วยดีกว่า
กินคนเดียวเลยมั้ง แบ่งฉันกินด้วยสิ
ไม่อ่ะ
เฮ้ยกินอะไรกันอ่ะเอามาแบ่งบ้าง
หยุดเลยนะไอ้เปาหัดซื้อกินเองบ้างสิมัวของคนอื่นอยู่ได้
ขี้งก
หืมพวกฉันน่ะไม่ได้ขี้งกเว้ยแต่พวกแกอะขี้แย่ง
แล้วนี่ไปซื้อที่ไหนกันมา น่ากิน
ซื้อที่พลอยอ่ะพลอยทำขาย
สวัสดีทุกคน
พลอยมีแซนด์วิชอีกไหมอ่ะ
เหลืออยู่กล่องนึงอ่ะ
ฉันซื้อ
อ้าวไอ้เปาฉันถามก่อนนะเว้ย
แต่ฉันพูดว่าฉันซื้อก่อนไม่รู้แหละพลอยขายฉันเถอะนะ
ขายให้ฉันนะพลอย
ขายฉันนะพลอย
ขายให้ฉัน
ขายให้ฉันไอ้จะไม่แย่งทำไมจะ
โอ้ยหยุด เอางี้ละกันกล่องเนี้ยฉันให้ลองชิมดูก่อนถ้าจะซื้อก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันทำมาให้
แหม ขายดิบขายดีเลยนะ
ใช่ ขอบใจพวกแกนะ ที่ทำให้ฉันมีรายได้เพิ่ม
อืมไม่เป็นไรหรอกจ้ะแซนด์วิชแกอะอร่อยจริง
เออพลอย แกแบ่งเวลายังไงอะไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยอ่ะ แค่ยอมตื่นเช้าขึ้นวันละชั่วโมง ของบางอย่างก็เตรียมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ๆโหแกเก่งอ่ะพอถึงเวลาเรียนนะแกก็เต็มที่
จริง แล้วแกได้อ่านหนังสือบ้างปะ
ฉันอ่านหนังสือก่อนแล้วค่อยไปทำแซนด์วิชอะ
นี่ฉันต้องทำยังไงถึงจะเป็นคนมีวินัยแบบแกเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอก ฉันช่วยแม่ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆอะเลยต้องจัดสรรเวลาดีๆ ไม่ให้มันกระทบกัน
สู้ชีวิตสุดๆเลยเพื่อนฉัน
ยังไงก็สู้ๆนะแกอีกไม่กี่เดือนเราก็เรียนจบกันแล้ว
ขอบคุณพวกแกสองคนมากเลยนะ
แล้วเงินปึกนั้นอะฉันขโมยได้ปะ
พวกแกมีเยอะกว่าฉันอีก
ฉันแซวเล่น
โห น่ากินมากอ่ะ ขอกินมึงดิ
ไม่ ไปซื้อเอง
เราซื้อที่ไหนอ่ะ
ที่พลอยไงจ๊ะ
พลอย มีผลไม้อีกไหม
เออพรุ่งนี้นะ วันนี้ฉันทำตามออเดอร์เลยอะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพวกฉันแบ่งให้กินก่อนก็ได้แต่พรุ่งเนี้ยพวกแกต้องซื้อของพลอยด้วยโอเคไหม อืม
เอ้า
โหพลอย วันเสาร์อาทิตย์ยังไม่ยอมหยุดอีก จะไม่เหนื่อยเกินไปเหรอลูก
ไม่หรอกค่ะแม่พลอยทำขายออนไลน์อยู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวให้นัดมาช่วยไม่ต้องห่วงนะ
จ้างั้นก็สู้ๆนะ อย่าหักโหมเกิน งั้นแม่ไปทำงานก่อนนะลูก
นัด ถ้าเอาออเดอร์ไปส่งเสร็จ เดี๋ยวพี่แบ่งค่าขนมให้นะ
ขอบคุณนะครับแม่
เดี๋ยวเหอะ พี่อะอยากให้แกทำงานหาเงิน ลองไปหาออเดอร์จากเพื่อนมาสิ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ให้หมดเลย พี่ลงทุนให้
จริงเหรอพี่พลอย ขอบคุณครับพี่พลอย
ฉันว่ายอดขายของสินค้าเดือนเนี้ยไปได้ดีเลยนะ แกว่าปะ
อืม อ้าวพลอยทำไมวันนี้มาสายจังอะ
ฉันไปส่งออเดอร์อีกตึกหนึ่งมา
แหม แกนี่ขยันตั้งแต่เรียนยันทำงานจริงๆเลยนะ
อาชีพเสริมรายได้ดี ใครจะไปกล้าทิ้งล่ะ อ่ะ นี่ของพวกแก
จริง มันทำให้แกส่งตัวเองจนเรียนจบได้ ฉันน่ะภูมิใจในตัวแกจริงๆ
เออแกฝ่าย เอช อาร์ กับฝ่ายบัญชีอ่ะเขาอยากสั่งออเดอร์กับแกด้วยนะ เขาเอาทั้งแซนด์วิชแล้วก็ผลไม้เลย
จริงเหรอ ขอบคุณมากนะแก
พลอยไม่เหนื่อยบ้างเหรอลูก
มันก็เหนื่อยค่ะ แต่พอเห็นเงินมันก็หายเหนื่อย
ตอนนี้พลอยก็มีงานประจำทำแล้วหยุดขายไหมลูก
ไม่เอาอ่ะพลอยชอบที่จะทำอาชีพนี้ไปแล้ว มันได้เงินเยอะนะแม่
ขอบใจนะลูกที่ทำเพื่อครอบครัวมาตลอด
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่พลอยเห็นแม่กับน้องไม่ต้องทำงานลำบากเหมือนเมื่อก่อน แค่นี้พลอยก็พอใจแล้ว
แต่พอให้แม่มาอยู่บ้านเฉยๆแบบเนี้ยแม่ไม่ชอบเลย ให้แม่ช่วยพลอยทำแซนด์วิชกับผลไม้นะ
ได้ค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะ ออเดอร์ที่พลอยรับมามันก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ถ้าได้แม่มาช่วยคงขายดีแน่ๆ
มาจ้ะเดี๋ยวแม่ช่วย